สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปตัวอย่างที่ อธิบายการทำงาน การใช้งาน แล้วก็เกริ่นนำเกี่ยวกับการ Update ล่าสุดที่สหกรณ์ได้พัฒนาขึ้นมาให้กับ application SMA อันนี้คลิปนี้เป็นการใช้งานในส่วนของ Android นะครับ ส่วน iOS เนี่ยจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการ Update ครั้งล่าสุดณปัจจุบันนี้นะครับสหกรณ์ได้ยกระดับความปลอดภัย โดยเพิ่มคุณสมบัติ 2 คุณสมบัติเข้าไปนั่นก็คือตัว ที่1นะครับ Single Device Authentication แล้วก็ Biometric Authentication นะครับสองระบบที่มันจะมายกระดับความปลอดภัย เพราะอะไรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับท่านก็ทราบแล้วดีอยู่ เห็นกันดีอยู่ว่าข่าวคราวเกี่ยวกับ มิจฉาชีพนะครับ มีต่างๆมากมายหลายรูปแบบเลย สารพัดรูปแบบนะครับ สิ่งที่สำคัญคือท่านอย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าเพิ่งไปคล้อยตาม อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยง อย่างเช่นการ ปลอมตัว สมมติมิจฉาชีพปลอมตัวมาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร เป็นเจ้าหน้าที่ของ สำนักงานทะเบียนราษฎร์เป็นสำนักงานพวกนู่นนี่นั่นสารพัดแล้วมาถามข้อมูลส่วนตัวของท่านเนี่ย มันผิดสังเกตนะครับ มันไม่สมเหตุสมผลมันไม่น่าจะเป็น ท่านก็อย่าไปตอบ อย่าไปคุยโทรศัพท์นะครับ อย่าไปให้ข้อมูลส่วนตัวของท่านเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าโดยปกตินะครับหน่วยงาน อย่างเช่นธนาคารอย่างเงี้ยเขาจะไม่โทรมาถามนะครับ ไม่มีมาถามว่าท่านเลขบัตรประชาชนนี้ใช่หรือไม่วันเดือนปีเกิดนี้ใช่หรือไม่เลขบัญชีธนาคารกรุงไทยอันนี้ใช่ของท่านไหมมันผิดสังเกตใช่ไหมครับทำไมต้องมาโทรมาถามเราทั้งๆที่ข้อมูลเราก็อยู่ที่ธนาคารอยู่แล้ว นะครับหนักสุดนะครับขอข้อมูลส่วนตัวมาขอพินโค้ดมาหลอกให้เราแตะลิงก์ให้มาหลอกให้มาติดตั้งแอปแปลกๆอะไรเข้าไปในเครื่อง ซึ่งตัวนี้มันผิดธรรมชาติและมันไม่ใช่ท่าน แค่ไม่ตอบโต้ไม่ต้องไปสื่อสารตัดสายทิ้งเลย นะครับแต่ถ้าเกิดมันเผลอไปแล้วนะครับมันก็จะยุ่งยากตามที่เป็นข่าว ในวันนี้ครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษจำกัดตระหนักดีถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าแอปของเราสามารถถอนเงินจากบัญชีธนาคารบัญชีสหกรณ์ไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทยของสมาชิก นะครับการ Update ครั้งนี้สำคัญมากนะครับ เราจะมีการเรียกได้ว่าแทบจะบังคับให้ Update เลยเพราะว่าถ้าไม่ Update มันจะถอนเงินไม่ได้นะครับเมื่อ Update เสร็จแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ท่านจะต้องมีการ ยืนยันตัวตน ขั้นที่ 1 นั่นก็คือตัว Single Device Authentication นะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า เมื่อมีการยืนยันเสร็จแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามจะไม่สามารถล็อกอินได้ในสมาร์ทโฟนเครื่องอื่น ย้ำนะครับ เขาจะล็อกอินเครื่องอื่นไม่ได้เลย ยกตัวอย่างมิจฉาชีพมาโหลดแอปเข้าไป เสร็จแล้วเขารู้รหัสผ่านของท่าน ซึ่งการรู้เนี่ยอาจจะมาจากวิธีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขอแค่ว่าเขารู้รหัสผ่านท่าน เขาจะล็อกอินไม่ได้เลย เมื่อล็อกอินไม่ได้ก็ทำธุรกรรมอย่างอื่นในแอปไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Biometric Authentication นะครับ ก็คือการใช้ตรงนี้เป็นคลิปของฝั่ง Android นะครับ ก็จะเป็นพวกลายนิ้วมือนะครับ ตรงนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าในฝั่ง Android เนี่ย มันมีความหลากหลายของอุปกรณ์นะครับ คือ Android จะมีตั้งแต่เครื่องถูกๆ ไปจนถึงเครื่องแพงๆนะครับ เครื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ย ทุกวันนี้เหมือนจะมีลายนิ้วมือกันหมดแล้ว เหมือนจะมี Face ID กันแล้วนะครับ ซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ มันจะยังไม่เปิดคุณสมบัติแบบนี้นะครับ ท่านต้องไปเปิดเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไอตัวแรกก่อนนะครับ ขออภัยครับ ตัว Single Device ก่อนนะครับ การใช้งาน Update เสร็จให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ล็อกอินปกติเลยนะครับ รอสักครู่ครับเมื่อล็อกอินเสร็จ แอปจะให้ท่านยืนยันว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เป็นของท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อ่านตามความเข้าใจและกด next ครับ หน้าสุดท้ายนะครับ หน้าที่ 2 เตรียมพร้อมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อ่านตามความเข้าใจนะครับ แล้วก็กด finish ครับ แล้วก็กดฉันยืนว่านี่คืออุปกรณ์ของฉันครับ เพียงเท่านี้ครับ การยืนยันตัวตนแบบ Single Device Authentication ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คนอื่นนะครับ ถึงเขารู้รหัสผ่าน เขาก็จะล็อกอินไม่ได้ นึกออกไหมครับ เขาจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือการใช้งาน ผมขออนุญาตล็อกเอาท์ไปก่อนนะครับโทษทีครับ การเปิดคุณสมบัติลายนิ้วมือก็คือ Biometric Authentication สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ Realme ครับ ส่วนรุ่นอื่นๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ ท่านสามารถให้ลูกหลานหรือว่าคนรู้จักที่ท่านไว้ใจเนี่ยสามารถเปิดลายนิ้วมือได้ หรือว่าท่านไม่ไว้ใจจริงๆเลยนะครับ มาให้สหกรณ์ทำให้ก็ได้นะครับ ติดต่อที่หมายเลข6นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าครับ เลื่อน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 ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ Android มันจะคล้ายๆกันนะครับ ปึ๊บผมจะเปิดลายนิ้วมือก่อนนะครับปึ๊บ ผมเลือกพิน นะครับ ตรงนี้ก็จะรอให้เราอ่าน เสร็จแล้วก็รับทราบ ผมจะกำหนดพิน ปกติเขาจะให้เราตั้งพิน ซึ่งเครื่องนี้ยังไม่เคยตั้งนะครับ สมมติว่าเราซื้อเครื่องใหม่นะครับ อันนี้ผมกำหนดพินโค้ดแบบง่ายๆให้ท่านดูก่อนนะครับ มีการใส่2ครั้งนะครับ เสร็จแล้ว สมาร์ทโฟนจะให้เราแตะนิ้วที่เซ็นเซอร์นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เขาจะมีคำอธิบาย ครบอยู่แล้วในนี้ เราก็ทำตามขั้นตอนของเขาไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็น Realme นะครับ Realme นะครับ รอสักครู่นะครับ คล้ายๆกับว่ามันให้มันอ่าน ลายนิ้วมือของเราจนครบ รอแป๊บนะครับ ขั้นตอนนี้มันอาจจะนานหน่อย ผมถึงบอกว่าถ้าท่านทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับ ให้มาติดต่อที่สหกรณ์ก็ได้นะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดเสร็จสิ้น นี่คือลายนิ้วมือหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ถ้าท่านจะเพิ่มลายนิ้วมืออีกอันนึงก็แล้วแต่ท่านนะครับอันนี้ไม่ได้บังคับ นี่คือขั้นตอนการสร้างลายนิ้วมือในสมาร์ทโฟนของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เราจะไปใช้งาน Biometric Authentication นั่นคือคุณสมบัติข้อที่ 2 ที่สหกรณ์ ได้เพิ่มเข้าไป เปิดแอปสหกรณ์ขึ้นมาครับ ก็ล็อกอินปกตินะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับ ให้ท่านสังเกตที่เมนูพิเศษมุมบนซ้าย 3 ขีดนะครับ คลิก 1 ครั้ง ไปที่การตั้งค่า ท่านจะเห็นว่ามีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมา 2 ตัว ก็คือตัวใช้งาน Biometric Authentication แล้วก็ตรวจสอบ อุปกรณ์ Biometric ลองแตะครับ มันจะมีการตรวจสอบว่าเครื่องเรามีอะไรบ้างแค่นั้นเอง นะครับ แต่สำหรับบางท่านนะครับ ได้ยืนยัน Single Device ไปแล้ว จะมีปัญหาว่าเครื่องรุ่นเก่าๆ อย่างนี้ครับ บางรุ่นนะครับ มีลายนิ้วมือก็จริง แต่ไม่สามารถใช้งาน กับตัว Biometric ที่สหกรณ์พัฒนาเนี่ยปัญหาก็คือ ด้วยความที่มันเก่านะครับพูดง่ายๆไม่ได้หมายความว่ามันจะ ท่านจะต้องไปซื้อสมาร์ทโฟนใหม่นะครับ ก็ ท่านจะต้อง รับกับความเสี่ยงเองนะครับ เพราะว่าเรา พัฒนาระบบตรงนี้ขึ้นมาให้ท่านเพียงแต่ว่าสมาร์ทโฟนของท่านไม่รองรับเนี่ยมันก็ เกินขอบเขตที่เราจะเป็นรับผิดชอบให้ท่านได้นะครับ ท่านเองก็ต้องลองพิจารณาดูว่ามันสมควรจะเปลี่ยนไหม นะครับ ซึ่งโดยปกติ คุณสมบัติ Biometric เนี่ย เราจะปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า บางเครื่องที่มันบอกว่ามันมีแต่มันด้วยที่ว่า Android SDK เวอร์ชันต่ำๆเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้กับ ตัวแอปที่เราพัฒนาอยู่ นะครับ มันจะปิดก่อนนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือคุณสมบัตินี้เราสามารถปิดเปิดได้ เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือ บางรุ่นมีแต่บางรุ่นไม่มี อย่างนี้เราปิดได้นะครับ สมมติผมลองปิด นะครับ มันก็จะถาม PIN code PIN code ก็คือ PIN code ที่เอาไว้ใช้ถอนเงินที่ท่านถอนเงินกันทุกวันนี้แหละครับ ก็ใส่ปกติเข้าไป นี่คือปิด ถ้าปิดแอปจะถาม PIN code นะครับ แต่ถ้าเปิดครับ แอปจะไม่ถาม ถ้าเปิดแล้วจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ ถ้าปิดมันจะเป็นสีขาวนะครับ คราวนี้ครับเราจะมาลองดูว่า Biometric มันทำงานยังไงนะครับ ไปที่เงินฝากก็คือถอนเงินปกติเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอนุญาตไปครับ กดถอนเงินใส่จำนวนเงินนะครับ ใส่ PIN code ปกติเลย เห็นไหมครับ ตัวระบบปฏิบัติการนะครับ จะมี widget ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาให้เราใส่ลายนิ้วมือ สมมติผม เอาลายนิ้วปลอมแล้วกัน สมมติว่าเป็นคนอื่น เห็นไหมครับทำงานไม่ได้ คราวนี้ถ้าผมใช้ลายนิ้วมือที่ถูกต้องมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ปั๊บเห็นไหมครับถอนเงินสำเร็จจะเป็นอย่างนี้เลย ถอนเงินได้อย่างนี้เลย นะครับ นี่คือความพิเศษที่สหกรณ์ได้พัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งระดับยกระดับขึ้นมานะครับคราวนี้ถ้าท่านสมมติว่าถอนเงินแล้วบังเอิญว่าฮาร์ดแวร์ก็คือตัวโทรสมาร์ทโฟนของท่านเนี่ยมันไม่รองรับ แล้วเปิดอยู่ก็คือตัวนี้นะครับ มันถูกเปิดอยู่เนี่ย แต่บังเอิญว่าฮาร์ดแวร์หรือเครื่องมันไม่รองรับ เพราะว่าตัว เวอร์ชัน SDK ของ Android มันต่ำไป มันก็จะมีปัญหาว่าแอปมันจะปิดไปเลย แบบนี้สหกรณ์จึงมีตัวเลือกให้ท่านว่าท่านสามารถปิดได้ นะครับ การปิดก็คือติ๊กครั้งหนึ่งและใส่ PIN code ตัวแอปจะไม่มีการถาม แต่นะครับผมขอย้ำนะครับ ท่านก็จะเสี่ยงว่า สมมุติว่าใครก็ไม่รู้นะครับ มาเปิดโทรศัพท์ท่านและแอบถอนเงินอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีเป็นตัว Biometric Device เนี่ย มันก็จะเสี่ยงเพราะว่าเขาก็ถอนเงินไปได้ นะครับ แต่ว่าถ้าท่านเปิด หรือว่าท่านใช้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่มันมีพวก Biometric Device เนี่ย มันก็จะมีการยืนยันด้วยลายนิ้วมือลักษณะแบบนี้ นะครับ เสริมกันอีกนิดนึงนะครับ ตัว Single Device Authentication ก็คือการใช้งานได้แค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ คนอื่นถึงเขารู้รหัสผ่านของท่าน เขาไปล็อกอิน เขาจะล็อกอินไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่ามีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวที่ใช้งานได้โดยตัวท่านเอง และอาจจะมีคำถามเพิ่มอีกอ้าว ถ้าแบบ Single Device แบบนี้ล่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ อาจจะทำหายแล้วซื้อใหม่ หรือว่ามีรุ่นใหม่มาแล้วเราอยากได้ จะทำยังไงในเมื่อกี้ผมบอกว่ามันล็อกอินได้แค่เครื่องเดียวนะครับ วิธีการนั้นไม่ยากเลยนะครับ ให้ทำเหมือน PIN code ท่านต้องมาติดต่อที่สหกรณ์ด้วยตัวท่านเอง ย้ำนะครับด้วยตัวท่านเอง สหกรณ์จะมีแบบฟอร์มคำร้องให้ท่านกรอกเพื่อที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ แค่นั้นนะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการรีเซ็ตก็จะใช้ได้เลย ยืนยันอุปกรณ์เสร็จก็ใช้ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ การเข้ามาเปลี่ยน PIN code การเข้ามาเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ท่านจะต้องมาดำเนินการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่มีโทรมาแจ้ง ไม่มีใครมาดำเนินการแทนนะครับ ต้องมาดำเนินการเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ